เห็นโครงการหนึ่งนะครับเป็นแนวความคิดของ ท่านผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสรุโนนะครับวันนี้เป็นข้าราชการเกษียณแล้วเป็นข้าราชการบำนาญแล้วนะครับก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง ท่าน กำลังทำโครงการเก็บข้อมูลผู้สูงอายุ ที่อายุยืน ที่มีอายุเกินร้อยปี บนคาบสมุทรสทิงพระนะครับน่าสนใจนะครับ คาบสมุทรสทิงพระเนี่ยทำไมคนจึงอายุยืน ทำไมคนจึงมีอายุเกินร้อยปีนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสารุโน คิดอะไรอยู่กับโครงการนี้นะครับไปคุยกับท่านผู้เชี่ยวชาญสวัสดีครับท่านผู้เชี่ยวชาญครับ
สวัสดีครับคุณวิชาญครับผม ฝนตก
ครับ
เยอะนะครับคุณวิชาญครับช่วงนี้ครับ
ครับเอ่อท่านผู้เชี่ยวชาญครับ เกษียณไป ยี่สิบวันแล้วนะครับ ว่างงานยี่สิบวันแล้วเป็น ข้าราชการบำนาญ เป็นผู้เกษียณอายุแล้วเนี่ย ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยท่านผู้เชี่ยวชาญทำงานมาทั้งชีวิตนะครับลงพื้นที่อยู่กับชาวบ้านมาตลอดพอเกษียณอายุใหม่ๆวันแรกๆเนี่ยมันมันรู้สึกยังไงบ้างท่านผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อครับผม ครับก็ก็พอเรา มาเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเราก็ ส่งพลังต่อให้กับรุ่นน้องๆนะครับคุณวิชาญ แล้วก็เพราะว่ากำลังใจของคนทำงานนะครับ มันจะนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชน ก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ ในในในส่วนตัวเนี่ยผมเองก็ถือว่าเป็นข้าราชการบำนาญเรารับเงินเดือนจากรัฐอยู่เนี่ย ถ้ามีอะไรที่จะช่วยงานที่เป็นประโยชน์กับประชาชนผมก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ที่ควรจะทำนะครับ ก็ เลยคิด งานโน้นงานนี้ขึ้นมาโดยทุนส่วนตัวโดยความคิดส่วนตัวนะครับ ก็เหมือนโครงการที่คุณวิชาญเอ่ยถึงนะครับ
ครับ
ก็เมื่อวานเนี่ยผมก็นั่งคุยครับผม
เออก็ เชิญครับท่านผู้เชี่ยวชาญว่าว่าไปต่อได้เลยครับ
ครับ ครับครับ ครับครับเมื่อเมื่อวานที่ได้มีโอกาสพบกับคุณวิชาญเนี่ยได้คุยกันเรื่องว่า เอ่อภาครัฐนะครับตอนนี้ ภาคประชาชนเองก็อยากเห็นภาครัฐเนี่ยมีการ ปรับปรุงการทำงานของบุคลากรภาครัฐในเรื่องของการทุ่มเทการเสียสละ อะไรอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นเป็นแนวคิดที่ดีนะครับโอกาสต่อไปนะถ้ามีเวทีในเรื่องเหล่านี้นะครับก็เรียนฝากคุณวิชาญไว้ด้วยนะครับในการที่จะ ให้ภาคประชาชนเนี่ยเข้าไป สนับสนุนช่วยเหลือ หรือว่าร่วมกันทำงานกับภาครัฐให้มากขึ้นนะครับก็จะเป็นเรื่องดีครับคุณวิชาญครับ
ครับ โครงการเก็บข้อมูลคนอายุยืนบนคาบสมุทรสทิงพระผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคนที่มีอายุเกินร้อยปีบนคาบสมุทรสทิงพระมีกี่คนมีอยู่เท่าไหร่เก็บรวบรวมมาให้หมดเนี่ยตอนนี้เก็บได้กี่คนแล้วเป็นอย่างไรบ้างท่านผู้เชี่ยวชาญ คิดอย่างไรจึงทำโครงการนี้ขึ้นมาครับ
ครับก็ขออนุญาตเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะครับ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากสองสามเรื่องนะครับที่คิดโครงการรวบรวมจะทำฐานข้อมูลไม่ใช่ฐานข้อมูลจะทำจะทำเอกสารสักเล่มหนึ่งนะครับเพื่อเผยแพร่คุณงามความดีของผู้สูงอายุเนี่ย แรงบันดาลใจใจผมอันแรกก็คือว่าแม่ของผมเองครับคุณวิชา แม่ผมเนี่ยนะครับยายสับสรุโนที่อยู่ที่ บ้านปรวนตำบลท่าหินเนี่ยอายุร้อยสี่ปีครับคุณวิชา ร้อยสี่ปีสุขภาพยัง แข็งแรงนะครับถึงแม้ว่าอวัยวะบางส่วน ก็ก็เสื่อมสลายไปตามตามอายุนะครับแต่ท่านก็ยังเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลาน นะครับ ผม <coughs> ก็มองว่าเออก็ก็เป็นกรณีตัวอย่างว่า ถ้าหากว่ามีการดูแลผู้สูงอายุดีเนี่ยนะครับ หรือดูแลคนที่อาจจะตั้งแต่เก้าสิบมาก็ได้นะครับ เอ่อจะทำให้ ผู้สูงอายุเนี่ยมีอายุยืนอันนั้นประเด็นที่หนึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจว่าเออเราเราน่าจะ เอาความคิดเหล่านี้นะครับกระตุ้นความคิดเหล่านี้กับสังคมนะครับกับพื้นที่กับท้องถิ่น นะครับมาดูแลผู้สูงอายุนะครับจะทำให้ผู้สูงอายุนี่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ประเด็นที่สองเนี่ยผมก็ได้แรงบันดาลใจจากท่านป๋าเปรมนะครับคุณวิชาญท่านป๋าเปรมท่านคือคืออยู่ในใจว่าท่านก็เคยพูดว่า คนเรา ต้องตอบแทนตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอนนี้ผมเกษียณอายุไปแล้วเนี่ยภาระของราชการมันก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เลยว่าอะไรที่อยากจะทำที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านเป็นประโยชน์กับประชาชนประโยชน์กับสังคมเนี่ย นะครับผมผมก็อยากจะทำ นะครับ อย่างที่สามเนี่ยก็ เพิ่งผ่านเดือนวันแม่แห่งชาติไปนะครับเมื่อเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ เราก็ถือว่า แม่หรือผู้สูงอายุเนี่ยนะครับแล้วก็ห้าธันวาก็จะถึงวันพ่ออีกแล้ว นะครับก็ถือว่าผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคลนะครับที่สังคมเราควรจะให้ความสำคัญมากขึ้นอันนี้คือแรงบันดาลใจผมที่หยิบ ที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาครับคุณวิชาญครับ
ครับ ท่านผู้ฟังครับ น่าสนใจนะครับกรณีผู้สูงอายุในลุ่มทะเลสาบสงขลา แม่เฒ่านะครับแม่เฒ่าของ ภรรยาผมเนี่ยก็อายุร้อยกว่าปีแล้ว ยังแข็งแรงครับท่านผู้ฟังครับ อายุยัง เขาเรียกว่ายังแข็งแรงอายุเยอะก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือ ตัวเองได้นะครับหน้าตายังสดใส นะครับวันก่อนเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลนะครับวันก่อนเนี่ยหมอบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ แล้วก็ จะต้องรักษาด้วยการเจาะคอ ถ้าไม่เจาะคอไม่อะไรเนี่ย จะเสียชีวิตไม่เกินสามวันอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาลูกหลานก็ลงมติบอกว่าไม่อยากให้เจาะคอแล้วเราจะกลับมารักษาพากลับบ้านมารักษากันเองมาดูแลกันเองท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าถึงวันนี้เนี่ยนะครับคุณยายยังอยู่ตามปกตินะครับยังไม่ตายเลยหมอบอกว่าตายภายในสามวันเนี่ยพากลับไม่ตายยังดูท่าทางอายุจะยืนไปหน้าเนี่ย เรื่องของอาหารการกินเรื่องของอากาศนะครับเรื่องของการออกกำลังกายคนเฒ่าคนแก่บนคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่เขาทำให้อายุยืนเนี่ยท่านผู้เชี่ยวชาญจะเก็บข้อมูลเหล่านี้นะครับเรื่องของอาหารโดยเฉพาะอาหารจากทะเลสาบสงขลาเรื่องของอากาศอากาศที่ดีในคาบสมุทรในลุ่มทะเลสาบสงขลาเนี่ยเรื่องของการออกกำลังกายนะครับการประกอบอาชีพทำสวนทำไร่อะไรของชาวบ้านเนี่ยท่านผู้เชี่ยวชาญปัจจัยเหล่านี้จะเก็บข้อมูลด้วยไหมครับ
เอ่อตอนตอนนี้ตอนนี้ผมจะเน้นไปในเรื่องของเอ่อการที่จะ ค้นหาคนก่อนนะครับคุณวิชาญ คนค้นหาตอนนี้ผมมีคือผมจะเผยแพร่ข้อมูลไปทางสื่อออนไลน์นะครับ ก็เรียนฝากประชาสัมพันธ์ท่านที่ฟังรายการวิทยุอยู่นะครับในการที่จะส่งข้อมูลอาจจะส่งมาที่คุณวิชาญหรือส่งมาที่ผมก็ได้นะครับผมก็ติดต่อได้ในใน เฟซบุ๊ก ผมก็ได้ชื่อผมเนี่ยนะครับ อ่าก็ได้ข้อมูลมาตอนนี้ประมาณประมาณสิบคนแล้วครับคุณวิชาญประมาณสิบคน ที่เป็นผู้มีอายุตั้งแต่ร้อยปีขึ้นไปเนี่ย ผมเห็นด้วยกับคุณวิชาญนะครับเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยว่า กรณีแม่ผมก็เหมือนกันนะครับแม่ผม ตอนตอนอายุ ไม่ไม่ถึงร้อยปีเนี่ยนะครับปรากฏว่าสิ่งที่ทำให้ แม่เราอายุยืนยาวขึ้นก็คือการดูแลใส่ใจของบุตรหลาน ผมทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็อยากจะกระตุ้นกระตุ้นเรื่องเหล่านี้ขึ้นมานะครับ คุณวิชาเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ผมได้ จากบทเรียนแม่ผมเนี่ยแม่ผมที่ตอนนั้นก็คล้ายๆกับแม่ยายคุณวิชาญเหมือนกันคือคือเหมือนว่าจะจะไปแล้ว นะครับแต่ปรากฏว่า สามารถ ที่จะมีอายุต่อได้ด้วยเรื่องของโนราด้วยเรื่องของเพลงด้วยเรื่องของการดูแลลูกหลานอะไรเหล่านี้มันมันมีผมว่ามีหลายกรณีที่น่าสนใจ วันหลังนี่มีโอกาสที่ผมได้ข้อมูลมาคุณวิชาญอาจจะต้องรบกวนคุณวิชาญในการที่จะช่วยเผยแพร่ในแต่ละรายนะครับ ซึ่งผมมองว่านอกจากลูกหลานแล้ว สังคมเนี่ยนะครับชุมชนท้องถิ่นอบตเทศบาล นะครับอำเภอ นะครับอาจจะช่วยมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ช่วยกันดูแลผู้สูงอายุ นะครับ เรื่องเรื่องนี้ก็ก็น่าจะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์ความรู้นะครับเป็นกรณีศึกษาให้กับให้กับคนอื่นๆนะครับได้ได้ดูแลผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วก็ ก็ยังผมได้ ติดต่อไปที่ท่านรองอำพลนะครับรองอำพลพงษ์สุวรรณเนี่ยท่านรองผู้ว่าท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านก็จะช่วยเรื่องเรื่องฐานข้อมูล นะครับในการที่ประสานงานกับนายอำเภอ นะครับในการให้ข้อมูลนะครับ ผมก็มองว่า ผู้สูงอายุนะครับเป็นบุคคลที่สำคัญนะครับ ถ้าเราไปถอดบทเรียนเนี่ยถอดบทเรียน ไม่ว่าคำสอนที่ท่านสอนลูกหลานนะครับคำสอนหรือการใช้ชีวิตอย่างคุณวิชาญว่าอาจจะลึกไปถึงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เรื่องอาหารเรื่องอากาศนะครับถ้าเราเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาร่วมกับผมหรือผมจะไปขอความร่วมมือเนี่ยในการที่เอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เข้ามานะครับเพื่ออธิบาย เราก็จะเห็นก็เรียกว่าเห็นซอฟต์พาวเวอร์เห็น เห็นพลังอะไรดีๆที่ที่ซ่อนอยู่ในในพื้นที่จังหวัดสงขลาเราเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็มีบางคนบอกว่าเออผมน่าจะทำทั้งจังหวัดแต่ต้องขออนุญาตก่อนว่า เนื่องจากผมผมทำคนเดียวนะครับผมทำด้วยกำลังของผมเนี่ยก็ขอเริ่มที่คาบสมุทรก่อนก็แล้วกันครับคุณวิชาญเริ่มเล็กๆก่อน
เอ่อ
นะครับ
ครับท่านผู้ฟังครับที่ที่ผมสัมผัสเนี่ยปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ ผู้สูงอายุที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายอายุยืนเนี่ยอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือความสามัคคีของลูกหลานนะผู้ฟังถ้าลูกหลานสามัคคีลูกหลานไม่ทะเลาะกันนะครับวันเสาร์อาทิตย์ลูกหลานกลับบ้านไปรวมตัวกัน ทำกับข้าวกินสร้างเสียงหัวเราะกันนะครับคนสูงอายุ ปู่ย่าตายายนั่งฟังนั่งดูเนี่ยก็จะมีความสุขนะครับก็จะส่งผลให้อายุยืนได้ด้วยอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะครับผมผมเชื่อเลยเพราะว่า ผมเห็นยายเขาเรียกว่า ยายของภรรยาผมเนี่ยนะครับลูกหลานสามัคคีกันรักกันนอนกอดกันทำกับข้าวกินกันตลอดยายอารมณ์ดียายอายุยืนนะครับแต่ถ้าครอบครัวไหนถ้าลูกหลานทะเลาะกันแย่งชิงสมบัติกันนะครับจะยิงจะฆ่ากันเนี่ยนะครับคนสูงอายุเนี่ยอายุสั้นทันทีท่านผู้ฟังครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ท่านผู้เชี่ยวชาญเก็บข้อมูลมาผมจะช่วยเก็บข้อมูลด้วย ใครที่อยู่ในคาบสมุทรสทิงพระชี้เป้า ส่งข้อมูลมาให้ผมหน่อย คุณยายนั้นคุณตานั้นคุณทวดนั้นอยู่บ้านเลขที่เท่านี้นะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินก็จะลงไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่งมาทางไลน์ผมก็ได้ท่านผู้ฟังศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ผมคิดว่าข้อมูลพื้นฐานเนี่ยข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับอบต.เทศบาลอำเภอควรอย่างยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเก็บข้อมูลนี้รวบรวมไว้ที่ เทศบาลก็ได้ที่อบต.ก็ได้ที่อำเภอก็ได้นะครับเพราะนั้นวันนี้ขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสารุโนมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็ จะร่วมทำโครงการควานหาผู้สูงอายุอายุเกินร้อยปีบนคาบสมุทรสทิงพระกันต่อขอบคุณท่านผู้เชี่ยวชาญครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ขอบคุณคุณวิชาญมากครับสวัสดีครับ